สวัสดีครับนางรองพอได้เล็มพบกับผมทวนสายเสียบครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้เข้าหมายเก่าอีกแล้วครับผม เมื่อก่อนเราเคยเอาเหยื่อหวกมาลงครับ วันนี้เราได้เหยื่อเขียดมา ก็จะมาลองดูครับ หมายกระท่อมด้านหลัง พี่น้อง เอฟ ซี ก็คงจะจำกันได้ครับ วันนี้ก็มากันทั้งหมดสามคนครับพี่น้อง ก็มีพานต้นทองไร่ไปนาพาเพลิน แล้วก็เทพสายลมอีกคนหนึ่งครับผม ตอนนี้กำลังเตรียมตัวอยู่ครับ ไปค่ำแล้วไปใส่กันเลยครับผม นี่แหละครับวันนั้นเรามาพักกันอยู่กระท่อมนี่แหละ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาเจอเจ้าของนาครับ ก็ได้ขออนุญาตแกเรียบร้อยแล้วแหละ สบายใจครับวันนี้
สวัสดีครับ
ผ่านต้นครับทองไร่ไปนาพาเพลิน แล้วก็กำลังไปเอาอุปกรณ์อยู่ครับ เทพสายลมครับผม มีขิงกันอีกไหมวันนี้
เห็นแววๆมาว่าจะมี เอาอะไรกฎกติกาอะไรยังไม่รู้เลย
<laughs>
<laughs> เขาใส่เหยื่อหวกเนาะเราใส่เหยื่อเขียด
อ้าวเทพสายลมใส่เหยื่อหวกใช่ไหมอ๋อ
ใช่
นี่เหยื่อเทพสายลมเลยเนาะนี่
ครับ
อู้ตัวสวยแท้ต้นหวกชุดนี้ยังสวยไหม อืมได้หวกมาจากไหนเนาะ กำลังมาครับเทพสายลมครับผม
สวัสดีครับ มีการนอนโคนอ่ะวันนี้
มีขิงอะไรกันอีกไหมนี่
ฮะ
มีขิงอะไรกันอีกไหมเจอหน้ากันไม่ได้เลยคู่นี่
เอาไหมปลาดุกกับปลาหมอ
เออ ปลาดุกไอ้ปลาหมอไหนจะกินเขียด
<laughs>
ฮะ
ปลาหมอไหนจะกินเขียดได้
เอาเดี๋ยวเตะเดี๋ยวแต่อยากหาได้
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ชนะเลือดไปเลยแบบนี้
ไอเป้นอนโคนเลยวันนี้
<laughs>
เอาปลาดุกก็ได้เอา
ไปใจกันเถอะข้ามเลยไป ตีเอ้ย ดูเถอะนี่ ใส่ทิ้งทุกไม้เลย เบ็ดเทปใส่ลม เออ นี่ เอา ดูซะ โอ้แต่เบ็ดมันไปไหนหมด ใส่ก็เก็บไม่หมด คันสุดท้ายแล้วครับ พระเอกสองคนนั้นก็ น่าจะเสร็จแล้วครับไฟหายไปแล้ว ทีนี้เราก็จะยืนยามกลับแล้วครับ วันนี้ก็วันนั้นไม่คือกันเลยครับ บริเวณที่เราใส่ด้านบนนู้นน้ำแห้งหมดละ เหลืออยู่แต่ นี่แหละครับ แถวๆนี่แหละ เหลืออยู่ไม่กี่บิ่งครับ น้ำจะไปมีอยู่เทพสายลมครับเทพสายลมใส่ติดถนน ไปลุ้นกันครับพี่น้อง เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว คันนี้ น่าจะเรียบร้อยแล้วครับ นู่นนู่น เอา นู่นกระโดดโชว์ตัวเออไปโจย ผมนำหนา กับเขาด้วยนั่น โอ้ เรียบร้อยดีครับ อดเลย เทพมีตัวไหม
สามครับ
ตัวใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่พี่แจ็คสมสำนี่นะ
ดามีดนะ
ครับ
พันต้นเหรอ
ได้มาหกตัวครับ
โอ้ ไหนป่าเขา ตัวใหญ่ไหมต้น
ไม่ใหญ่หรอก ไม่ได้มีเอาปลาใหญ่หรอก
นาที่บอกว่าใหญ่ไม่อร่อย
<laughs> แม่นเลยวะ เออ ปลา ทางผมไม่มีจักตัวเลยครับพี่น้อง เรียบร้อยได้เกมเลยวะเนี่ย
ดูดูกันอยู่พี่
เฮ้ย ไม่คิดว่าเจ้าของจะเก็บไปเกลี้ยงขนาดนั้นน่ะ
เนี่ยผมไปใส่เด่นพี่เนี่ยได้มาสามตัวเงียบปิ๊บ
<laughs> โอ้เรียบร้อยเลย
ถ้าผมได้เหยื่อหวกไปนะได้กินปลาดุกผมแล้ว
ใช่ไหม
อันนี้ ติดปลาดุกแล้วก็ไม่ปลดมา
ถ้าผมได้เหยื่อเขียดไปนับผมได้ปลาช่อนใหญ่มาแล้ว
เออเอา เอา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  สรุปจะได้กินปลาย้อนใครวันนี้โอ้เอา เมนูอะไรสิ
จะลองลาบดูครับ
ลาบอะไรคือมีต้มหม้อปลา
ลองดู
<laughs>
ว่ามันจะเข้าท่าไหม
เอาลาบเขาใช้ปลาดุกเลยอันนี้เอาปลาช่อนในลาลาบ
ครับเพราะว่า เราต้องไปกล่าวมาก็จะทำก่อน
<laughs> โอ้ยลาบทรงไหนเนาะนี่เนาะ
ไม่เคยกินกันเลย
ไม่เคย <laughs> โอ้
ลองดูครับเผื่อมันอร่อย
เอาเอาเอาลองลองลองเทียบสายลมก็เฮ้ยผ่านต้นก็กำลังมกข้าวโพดอยู่นะครับ แต่ข้าวโพดมาสามฟักคนละฟักพอดีเลย
อ่ะพอตัวนี้บอกว่าพี่พี่เองคุณละฟักถึง
ฮะ เอาลูกพี่เข้าใจผิดแล้วดิไง
<laughs>
เข้ากันกรึบ
พูดอะไรก็คือว่าดอกเขาได้ปลามาทั้งกูเว้ย
คุยกันรู้เรื่องอยู่แต่ยัง
เออไม่แน่ดอก รอบนี้พี่อาจจะกู้เบ็ดขึ้นมานอนก็ได้
ผมไปตายจากพี่เด้อ
เสร็จแล้วครับเมนู ลาบปลาช่อนเทพสายลมครับ วิธีทำก็ยังไม่กล้าถ่ายให้พี่น้องชมครับเดี๋ยวรอให้มันกินได้รสชาติมันดีเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งครับผม <laughs> นี่แหละครับเครื่องเคียง ผักกระถินก็เก็บเอาตามรั้วนี่แหละครับ นี่ ไม่มีผักอะไรเลย มาเด้อพี่น้องกินข้าวด้วยกันครับ แซ่บ
มีฝนปล่อยนะเราใส่เบ็ดไป
นี่พี่น้อง ลาบปลาช่อน ทรงยังไง เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับ โอ้โห อร่อยหม้อรองเลยครับ เดี๋ยววันหลังทำใหม่ แล้วพี่จะถ่ายการตอนวิธีทำด้วย
ใส่ปลาให้ได้พี่
อร่อยกว่าลาบปลาดุกอีก
ใช่พี่ใส่ปลาใส่เบ็ดให้ได้ปลาเดี๋ยวผมทำให้
ต้นไม้น้ำพริกให้พี่ มันเข้ากันพริกได้ไหม
นะซื้อมาน่ะ
บ้า กันไม่ได้วันเดียว มันจะไม่หายกันกินข้าวกินน้ำขนาดนี้เลย
หยิบทิ้งไว้ ตอนนี้ ตอนเช้าทิ้งเขาไม่ได้แล้วนะ <laughs> เรารู้ๆกันอยู่ อืม
แต่ไม่มีน้ำจริงอ่ะน้ำเพราะจะท่วมหลังมือน่ะ
เอาหัวเลยจะได้มันหมานเนี่ยเอาว่ะ
พี่กับผมก็ทำต่างกันไปจะไปโทษ
กลัว
ไม่ต่างกันเท่าไหร่ดอก ไม่ใช่เพเขาย่อยยับนี่วันนี้
จัก
เพจผมนะ
นั่นแหละ
โอ้ ผมนำหน่อยๆอยู่
ยิงเพปลาหน่อยไงพี่ <laughs> ปลาเพปลาตัวน้อยไง
ยอดกระถินยอดกระถิน วันนั้นลาบป่าก็พันต้นลาบดุกแล้วก็ทอม ก็ได้ยอดกระถินนี่ วันนั้นกินกันโอ้ นัวอุ๊บ
คือเด็ก
ไม่เหลือแล้ว คือ คือจะไข่นี่แหละ
คือกัน
<laughs>
มันต้นไม้เราเป็น
อ่า พี่น้อง เอฟ ซี ก็ดูแลสุขภาพกันได้ด้วยครับอากาศเริ่มจะเปลี่ยนแล้วแหละ แต่ว่าพี่เป็นพี่มันงอแงเหมือนพานต้นเนาะ
ใช่ ยิ่งจะไปไหวเด้อนี่ ฟื้นมาก็ได้เด้อนี่
โอ้ย พานต้นนี่แม่
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยจะเข้าบ้านอย่างเดียวเลยไม่ไหว
ชักจะอะไรหาย
<laughs>
บอกเผาหน่อยเผาบึ้งเผาบึ้งก็ไม่ยอมเผาอย่างนี้
มันจริงๆอย่างเขาพูดนี่
ไม่จริงหรอก
<laughs>
ใส่ลายผม
หาซิบหาซิบใช่ไหม
อากาศเย็นๆฟ้าแลบฟ้าแลบแล้วนะ ตกมืดหมู่กันอีก <laughs>
อันตรายอย่าอยู่พันทุนพันทูนฝาเรียบแบบนี้
ไหวที่คน อืม
<laughs> มีผมคนเดียวจะที่ปลอดภัยสุดแล้ว
<laughs> มันเหมือนในน้ำประเทศ มันเหมือนเราผ้ากุ้งอะ คล้ายๆอะ
ใช่ไหม เพื่อนไหม มาโคเราไปแบบเหนือเลย
ใช่ใช่ พูดถึงบ้าน เนื้อมันตุยก็เนื้อปลาดุกอยู่นี่
ใช่ครับ
แม่นไหมต้นเนาะ
ไปดูจอกเหนียวเหนียว
อืม แม่อร่อยของเขาจริงครับ เกลี้ยงถ้วยตับเลย ผ่านต้นคนสุดท้ายอีกแล้ว เป็นไงเมนูนี่ เขาท่าอยู่ด้วยเนาะ เออคือคือคือ
คือครับคือ
เจริญอาหารซะด้วย
รอบหน้าต้องมีอีกเลยนี่
ต้องมีอีกต้องมีอีก ออกไปยามเบ็ดจักรอบกันครับ จะได้กลับมาพักผ่อน อาการไม่ค่อยดีแล้วครับ ก็แกกก็แกกแล้ว เหมือนอากาศมันเปลี่ยนครับ ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ มาแล้วนี่ ตัวเลขเราครับ ขาวจุนปูนน้อยโอ้ย นี่นะครับ น้ำมันแห้งหมด สงสัย ป่ามันย้ายเขาสะคืนครับ จะเหลือแต่ป่ารุ่นนี้บ่นี่ เรียบร้อยครับ มาด กำหัวหาหางมอไม่เจอครับ ไปลุ้นกันต่อครับผม เอา คันโกงๆครับ มีตัวตะกี้เถอะวะ เงียบไปล่ะ เขียดกับมดครับ นู่น เขียดกับมด กินแบบไหน อันนี้ พันแน่นไว้นะ มาแล้วครับ โอ้ เรียบร้อย เอา พันหัวเขา มันจะตัวครูอยู่นู่นครับ เออ อ่ะจะมีแต่ปลาไซนี่นี่วันนี้อ่ะ ไซนี่ก็ไซนี่แหละอ่ะ นาน นาน เออ สมนามัน ตั้งแต่ตัวแรกเลยเนาะ เฮ้ย เหยื่อก็ไม่มีเสียบอีก เป็นวันอะไรวันนี้ เห็นเขาท่าเลย เออ ไปกลับไปนอนดีกว่าพี่น้อง ไม่คือแล้วครับ หลังจากที่เราไปยามเบ็ดมาเมื่อกี้ครับ โอ้ แทบไม่อยากให้ดูผลงานเลยครับ โคตรอายเลย หมอจะไม่ได้ต้มหมอปลาร้าด้วยซ้ำนะครับ มีแต่ตัวเล็กเท่าดามมีดนี่พอจะผ่าหลังเอาไว้ทอดนะครับ เทพสายลมก็นอนอยู่ข้างล่าง พานต้นก็นอนอยู่ในปีนี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวยังไงก็ค่อยไปรุ่นเช้าอีกรอบหนึ่งครับ ตอนนี้อาการก็ไม่ค่อยดีดา ก็แก้ก็แก้เหมือนจะไม่สบายครับ เจอกันรอบเช้ารอบกู้ครับขออนุญาตพักผ่อนครับผมค่ำคืนนี้ก็ลาตรีสวัสดิ์ครับ เช้าแล้วครับ ได้เวลาไปกู้เบ็ดกันละ อู้เทพสายลมก็ออกมาแล้วครับ ไปลุ้นความหมานกันครับ พอจะได้กับเขาไหมวันนี้ มาแล้วครับตัวแรกของเรารอบเช้าครับผม โน่นเห็นตะคีบอยู่นะครับ น้ำก็แห้งหมดละ เออ นายออกมาโยนโฉมหน่อยลูกพี่ เออ เอา เรียบร้อย นั่นไงรุดอีกแล้ว ขาวจุนปูน หนึ่งเต็มครับผมรอบเช้าไม่แห้วแล้วครับ พันเป็นเกลียวเลย อ้าว เออ มันเป็นวันอะไรวันนี้ เฮ้ย หลุดตัวที่สามแล้วครับ โอ้ หลุดได้หลุดดี เออ ฮะไปลุ้นกันต่อครับผม โอ้ย เอา คนนี้มากุก อยู่ทำ เอ้ย
น่าจะเพิ่งเห็นแต้มที่สองนี่แหล้วครับ เรียบร้อยเลยวะนี่ จำทางกลับบ้านไม่ได้เลย โอ้ รุดมืออีกแล้ว ไม่มันอ่อนละถวยเลยวะวันนี้ฮะ เฮ้ย หนึ่งแต้มครับผม บรรยากาศยามเช้าครับ ตอนนี้ก็เก็บเบ็ดเสร็จแล้วครับ เริ่มเห็นหมอกบางๆแล้ว อากาศก็เริ่มเย็นแล้วครับผม เดี๋ยวมาดูผลงานเราครับ โอ้ วันนี้ก็ตรงข้ามกับหมานครับ แห้ว มีแต่ไส้ผ่าหลังทอดครับผม โอ้ ผ่านต้นหมอหมานอยู่นี่ ปาด เกือบครึ่งหมวงของหมอครับพี่น้อง แต่ว่าก็ไม่ไส้ใหญ่ครับไส้เดียวกันเลยเป๊ะ ขอกเดียวกันครับ
อย่ามาผาดอย่ามาผาด อย่ามาผาด
<laughs> โอ้ นี่ครับ มาขึ้นหมอกับคนนี้นี่ เทพสายลมครับผม อ้าวเทพ
ครับ
เอามาเทใส่รวมกันซะให้มันได้ดีเป็นคนๆซะเว้ย
ใช่ ด้วยเด้อ ใส่เบ็ดน่ะ
เอามาเอามาเทรวมกันซะเทพ
ไม่อยากเอาจริงอ่ะ
อันน่ะ
ครับ เชื่อไหน นี่ใช่ไหม
เสียงก็แกกก็แกกเมื่อเราพี่น้องเอ้ย สงสัยจะต้องพักสักระยะหนึ่งแล้วครับไม่ไหวร่างกาย บอบเหลือเกินช่วงนี้ ผ่านต้นหาย ผมต่อรับจบอีกแล้ว จริงๆมันน่าจะไปเทพสายลมก่อนครับ
ใครบอก
<laughs>
ถ้าจับไปเที่ยวสวนนี่จะไม่ยากอย่างนี้เลยนะ โอ้
นี่แหละครับ การหาอยู่หากิน ก็มีหมานมีไม่หมานครับ ฮะนี่ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับเก็บข้าวเก็บของเรียบร้อยดูขยงขยะให้พี่แกเพชรนะครับ สุดท้ายแล้วก็ ขอกำลังแรงใจจากพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าแล้วครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเรา ช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมทุนสายเสียบก็คงจะต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวยังไงเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ หมายบรรยากาศ
ใช่ นอนโคตรสบายเลยเพื่อน